ไปต่อกันที่ข่าวเศร้ากันบ้างครับอยู่ในวงการของญี่ปุ่นนะฮะแต่นี้ข้ามไปฝั่ง เอ วี นะฮะล่าสุดครับมีการเกาะติดการสืบสวนคดีของรีนะอาราโนะนะฮะดารา เอ วี ที่เสียชีวิตครับ
เมื่อวีคก่อนๆใช่ไหม
อืมใช่นะฮะอันนี้ค่อนข้างเป็นข่าวสะเทือนใจเหมือนกันนะครับแฟนผลงานทั่วโลกครับยังคงเกาะติดการสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของรินะ
ถ้าจะไม่ผิดนะ
อาราโนะนะฮะดารา เอ วี หรือว่าหนังติดเรทสมัครเล่นชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบสาม ปีครับหลังจากที่หายตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนครับก่อนที่จะถูกพบร่างในสภาพเปลือยถูกตรึงอยู่กับต้นไม้ในช่วงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเป็นแฟนผลงานของเธอครับที่จำรูปพรรณสันฐานและก็ตำหนิของเธอได้จึงสามารถช่วยยืนยันว่าเป็นเธอคนนี้จริงๆนะครับเนื่องจากเสียชีวิตมานานหลายวันแล้วทำให้สภาพร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับ ตามข่าวนะครับระบุว่ารีนะอาราโนะนะครับถูกจับภาพครั้งสุดท้ายที่หน้าสถานีรถไฟใต้ดินในจังหวัดอิอิบารากินะครับซึ่งอยู่ไกลจากบ้านพักของครอบครัวเธอในโตเกียวมาทางตะวันออกเฉียงเหนือครับโดยเธอเนี่ยก้าวเข้าไปในรถของฮิโรยุกิซันเปหนุ่มรุ่นพี่วัย สามสิบสาม ปีที่ส่งข้อความเรียกเธอออกมานะครับก่อนที่ สาม วันถัดจากนั้นเมื่อเธอไม่กลับบ้านทางครอบครัวก็เลยออกตามหาครับก่อนที่จะพบร่างในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ ในชายป่าจังหวัดอิบารากินะครับผลชันสูตรครับชี้ว่ากระดูกใต้โคนลิ้นของเธอหักนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากการถูกแขวนคอขณะที่หนุ่มรุ่นพี่คนที่เรียกตัวเธอออกมาพบกันก่อนหน้านี้ครับก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าในโทรศัพท์มือถือของเขามีภาพของรีนะอาราโนะขณะถูกสวมกุญแจมืออยู่ซึ่งเขายืนยันครับว่ามาจากความยินยอมพร้อมใจของเธอเองนะครับโดยเขาก็ยอมรับว่าชักชวนเธอมาหาที่บ้านพักวิลล่าในจังหวัดอิบารากิจริงแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้พาเธอออกไปส่งที่ร้านค้าใกล้เคียงครับ จากการตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องสงสัยนะครับตำรวจพบว่าที่ชั้นใต้ดินของวิลล่าเนี่ยมีฟูกนอนซึ่งคาดว่าน่าจะมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านมาใช้งานนะครับรวมทั้งข้อมูลจากอุปกรณ์บันทึกการขับขี่ชี้ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยได้ขับรถผ่านบริเวณชายป่าซึ่งเป็นสถานที่พบร่างของรีนะอาราโนะถูกตรึงไว้กับต้นไม้แม้จะอยู่ห่างจากวิลล่าของเขาหลายไมล์นะครับทำให้ฮิโรยุกิซานเปครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยวแม้เจ้าตัวจะยืนยันปฏิเสธก็ตามครับ ขณะเดียวกันครับข้อมูลระบุว่าเพราะรีนะอาราโนะนะครับเป็นดารานางแบบแนววิวที่แต่ละงานเนี่ยจะมีช็อตเปลื้องผ้ากับผู้ว่าจ้างด้วยทำให้สื่อทั่วโลกเนี่ยแล้วก็แฟนผลงานที่เกาะติดการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ต่างตั้งข้อสังเกตว่าจากลักษณะของศพที่ถูกพบตรึงอยู่กับต้นไม้นอกจากประเด็นถูกฆาตกรรมแล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าก่อนเสียชีวิตเธอได้รับการว่าจ้างให้มาถ่ายหนังใต้ดินแนววาบหวิวที่ไม่มีความไม่มีมาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยที่ดีพอจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นมานะครับทั้งนี้ครับทีมข่าวของเราขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุตสาหกรรม เอ วี ของญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะมันถูกกฎหมาย แต่ว่ามันก็จะมีอีกขั้นหนึ่งที่มันอัปเกรดไปที่อาจจะมีการใช้ความรุนแรงหรือว่าอ่าใต้ดินใช่
ใต้ดินแหละแล้วพูดง่ายๆ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีมาตรฐานหรือว่าไม่มีการควบคุมในการถ่ายทำ
คือมันผิดกฎหมายแหละ
ถูกต้องมันผิดกฎหมาย ซึ่งถ้าสมมติมันเป็นถูกกฎหมายเป็นอ่าอุตสาหกรรมจริงๆอ่ะเขาจะมีมาตรฐานของเขาว่าโอเค
อืม
มันคือการแสดงนะเหมือนเราเล่นละครเหมือนเราเล่นหนังเรื่องหนึ่ง
อืม ครับครับ
อ่าฮะอันนี้มันคือใต้ดิน
ก็ก็ก็ ก็ที่มีคนเขาบอกว่าอาจจะแบบ มันจะมีกลุ่มคนที่เขาเสพความความเจ็บปวดความอะไรแบบนี้แบบ
อืม รุนแรงความเจ็บปวดใช่
บีบคอ
อืม
โอ้เยอะเยอะเยอะมากมันไม่ใช่แค่เรื่องของ
ใช่ใช่
เอ วี นะแต่มีในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นแบบบางบางคลิปที่เขาซื้อขายในตลาดใต้ดินที่ผมเคยไปฟังมาใน YouTube หรือว่าในพันทิปอะไรแบบนี้เขาเล่ากันฟังผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
อืม ครับ อืม
คลิปแบบฆ่าคนฆ่าสัตว์อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ คือมันจะมีพวกนั้นอยู่ซึ่งก็เราเห็นได้จากซีรีส์หรือว่าอะไรในต่างประเทศที่เขาชอบเอาเรื่องแบบนี้มาตีแผ่นะฮะ
โอ้ย อืม
ก็คือต้องอ่ะเกาะติดกันต่อไปว่าตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตหรือว่าอ่ามูลเหตุมันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ
ครับ อืมนะครับ